สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosy Moonshine Tarot นะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Random Message เหมือนเดิมเนาะ ซึ่งแพรจะไม่ใส่หัวข้อนะคะ แพรจะเปิดเป็นอิสระเนาะ แล้วแต่ว่าจักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับใครนะคะ มาก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเนาะ ทุกการกด sub กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Super Thanks ต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแพรในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นการทำนายทั่วไปที่ไม่เจาะจงผู้ใดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็สามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดได้ในช่อง description ด้านล่างเลยจ้า มาก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง หรือว่าพบเจอสถานการณ์แบบไหนกันอยู่บ้างเนาะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Angel Spiritual Guide ของคุณนะคะ ช่วยเปิดทางด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มเลย อุ้ย อุ้ย เอาเลยเหรอ เออ เอาเลย Emperor นะคะ กระโดดมาใบแรกเนาะ อ่ะ เอาหน่อย สามเหรียญ หกถ้วยนะจ๊ะ ห้าไม้ ขยายห้าไม้เป็น ห้าไม้เนาะ ใช่แล้วล่ะ ขยายห้าไม้เป็นควีนไม้นะคะ แล้วก็ Devil นะจ๊ะ สี่ถ้วย หนึ่งดาบ สองเหรียญ Hierophant ใต้สำรับเป็นเก้าดาบนะจ๊ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของคุณเนาะ ถ้ามองว่าตอนนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของ มีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับมัน เป็นสิ่งที่ คิดวนอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับว่ามันหาทางออกไม่ได้สักทีอะไรอย่างงี้เนาะ คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้น แต่มันแค่รู้สึกว่า มันน่ารำคาญอะหรือมันพะรุงพะรังอะแบบว่าทำไมสิ่งเนี้ยมันไม่จบจบไปสักทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้ มันแค่ออกจากหัวไม่ได้เฉยๆหรือหาทางออกไม่ได้เฉยๆอะแล้วมันดูแบบ มันดูเหมือนมีอะไรแบบยุกยิกยุกยิกจุกจิกจุกจิกในหัวแล้วมันน่ารำคาญอะอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า หรือว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณมีอะไรให้จัดการเยอะ มีอะไรให้รับมือเยอะ หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเราต้องเป็น the แบกหรือว่าเป็นผู้รับผิดชอบอะเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนบางทีก็เหนื่อย บางทีก็แบบว่าทำไมมันต้องเป็นเราที่เป็นคนเหมือนกับว่ารับผิดชอบเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย ทำไมถึงแบบว่า ทำไมทุกคนไม่จัดการเรื่องตัวเองบ้าง หรือว่าทำไมไม่มีใครมาแบ่งเบาภาระเราบ้าง ไม่มีใครมาช่วยบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เป็นอย่างนั้น หรือว่าใครที่กำลังพยายามมองหาทีมอะมองหาคนช่วยเหลือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่ามันหาไม่เจออะมันหาไม่เจอหรือว่าต่อให้มีใครเสนอมาเสนอตัว คุณก็รู้สึกว่าคนนี้ไม่เหมาะที่จะมาช่วยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ต้องจัดการทุกอย่างเองอยู่ดีอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะวนกลับไปที่ความรู้สึกที่ว่าเหมือนกับว่า มันมีเรื่องจุกจิกน่ารำคาญเยอะนะคะทำให้คุณเหมือนกับว่าโอ้ยต้องคิดเยอะมีความเครียดต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งคนที่เป็นอยู่ในลักษณะเนี้ยค่ะ อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้มันก็จะง่ายต่อการเกิดพลังงานลบในแง่ของความแบบว่า ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อใจ หรือว่ารู้สึกอยากปัดความรับผิดชอบแล้ว หรือว่าอยากทิ้งภาระอะไรเงี้ยอยากแบบอยากโยนไอ้พวกเนี้ยไปให้คนอื่นสักทีเราจะได้หลุดพ้นจากมันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นใครที่กำลังมีเรื่องจุกจิกจุกจิกอยู่นี่แหละน่ารำคาญนะคะ แต่ว่าอยู่ในลักษณะของทีมแล้ว หมายถึงว่ามันจะเป็นคนละกรณีกับอันนี้นะคะ อันแรกที่แพรบอกเมื่อกี้ อันแรกที่แพรบอกเมื่อกี้คือเป็นการรับผิดชอบคนเดียวนะคะ แล้วก็คนกลุ่มถัดมาก็คือจะเป็นคนที่มีการรับผิดชอบเป็นกลุ่ม หมายถึงว่าเรามีทีมงานของเราแล้วแหละ ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ค่อยคลิกกับทีมนี้เท่าไหร่ คือเรามาทำงานกับทีมนี้แล้ว แต่ว่าทีมนี้มันดูไม่ค่อยคลิกนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมโปรเจกต์ก็ได้ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรอะไรเงี้ย เขาเป็นคนช่วยเข้ามาช่วยมาแบ่งเบาอะไรอย่างนี้ คือมันก็ดีที่ว่ามีคนช่วย แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เข้าขาขนาดนั้น หรือการมีเพื่อนเหล่านี้กลุ่มนี้เข้ามาช่วยมันทำให้เราเหมือนกับว่า ไม่ได้แสดงออกถึงความสามารถหรือว่าความคิดที่เฉิดฉายของเรามันถูกปิดกั้นอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรามีไอเดียบางอย่างแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอันเนี้ยบรรเจิด ถ้าทำออกมาจริงๆแล้วมันจะต้องแบบโคตรเวอร์แบบว่ามันต้องดีมากๆแน่ๆอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าคนอื่นจะต้องทึ่ง Amazing ว่าเราทำได้ไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเสนอออกไปแล้วเพื่อนคนอื่นๆในทีมในกลุ่มของเราเนี่ยอาจจะมีความคิดอื่นๆที่มันไม่ตรงกับเรากลายเป็นว่ามาค้านความคิดนี้ของเราจนไอเดียเนี้ยของเรามันไม่ได้ถูกแสดงออกไปอะค่ะ <laughs> พอเป็นอย่างนั้นก็เลยรู้สึกแบบเอ้ย ทำคนเดียวดีกว่ามั้งแบบนี้นะคะ เราถ้าทำคนเดียวเราคงจะมีโอกาสเฉิดฉายมากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> คนสองกลุ่มนี้ก็จะเหมือนกับว่าประสบปัญหาคนละอย่างกันนะคะ แล้วก็ ทีนี้จะมาในส่วนของคนที่กำลังมีปัญหาจุกจิกจุกจิกในเรื่องของคู่นะคะ เป็นฟีลเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีคนคุยหลายคนก็ได้ หรือว่ามีสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่กับคนมากกว่าหนึ่งคนน่ะประมาณนี้นะคะ มันสามารถเป็นคุยหลายคนก็ได้ หรือว่าเป็นแฟนเก่าที่เรายังตัดใจไม่ได้กับการมีคนใหม่ที่เรากำลังดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกพะรุงพะรังอ่ะนึกออกไหมนะคะ ในช่วงนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าเราคงจำเป็นจะต้องตัดสินใจให้ชัดเจนแล้วล่ะ ว่าเราจะเอายังไง เราจะเลือกอะไร หรือว่าเลือกใครอะถ้าคุยหลายคนอยู่ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจให้แน่ใจแบบเอาให้ชัดเอาให้เคลียร์แล้วว่าเราจะคุยกับใครเราจะเลือกใครให้เหลือไว้แค่คนเดียวจริงๆสักทีอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นคนที่ยังตัดสินใจกับตัดสินตัดใจจากคนเก่าไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่ว่ามีคนคุยใหม่อยู่อะไรเงี้ยก็จะต้องมานั่งคิดกับตัวเองแหละว่า อ่ะเราจะเอายังไงเราจะตัดจบเรื่องเก่าเราจะจัดการตัวเองเรื่องความรู้สึกที่มีต่อคนเก่าให้มันจบไปแล้วมาเริ่มกับคนใหม่เลยไหมหรือว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ดันมีความรู้สึกพิเศษกับใครคนใหม่อะไรเงี้ยเราจะเอายังไงเราจะเลิกกับคนปัจจุบันแล้วจะไปทุ่มกับคนใหม่ไหมไปตามจีบคนใหม่ไหมอะไรอย่างนี้หรือว่าจะตัดใจจากคนใหม่แล้วก็อยู่กับคนปัจจุบันหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าเอาให้มันชัดเจนไปเลยในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันจะไม่มีอะไรกระตุ้นภายนอกหรอกมันจะมีแค่ใจเรานี่แหละที่รู้สึกว่าเราควรจะทำให้มันชัดเจนได้แล้วสักทีอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใครที่ช่วงนี้นะคะ มีเขาเรียกว่ายังไงกำลังตาต่อตาฟันต่อฟันกับอริ <laughs> นะคะกำลังตาต่อตาฟันต่อฟันกับอริอยู่หรือว่า กำลัง มีคู่แข่งในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกับว่าตามจีบคนเดียวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีความแบบยังไงอะชิงดีชิงเด่นอะไรอย่างเงี้ยแข่งขันกันต่างๆอะไรอย่างงี้นะคะ ที่มันต้องต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยแพรก็มองว่า สถานการณ์อะมันดูจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่คุณอะจะเริ่มมีความมองเห็นว่าเฮ้ยเราอะกำลังจะแพ้หรือเปล่าวะ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะคุณจะเริ่มมองเห็นเหมือนกับว่าเฮ้ย เขาเหมือนนำเราไปหนึ่งก้าวอะอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบ มีเพื่อนช่วยอย่างเช่นถ้าสมมุติเราแข่งกันจีบใครสักคนใช่ปะไอ้ฝั่งตรงข้ามอะไอ้คู่แข่งเราอะมันอาจ จะรู้จักกับเพื่อนของคนนั้นที่เราต้องการจะจีบเหมือนกับว่ามีเส้นสายอะอะไรอย่างเงี้ยคอยช่วยอะไรอย่างงี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนรู้จักมันมีเส้นสายมันมีแบบทางลัดมีตัวช่วยอะไรเงี้ยแล้วเราอะจะทำยังไงดี มันก็เลยง่ายต่อการที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรากำลังจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนั้น ทีนี้แต่ว่าต่อให้คุณรู้แล้วอะค่ะแพลก็ยังมองว่าคุณอะก็ยังจะพยายาม ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ต่อไปพยายามแข่งพยายามสู้ เท่าที่ตัวเองทำได้ต่อไปหรือว่า <laughs> บางคนอะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ไปบน ไปแบบว่ายังไงอะขอพรในเงี้ยให้แบบว่าให้ลูกช้างสมหวังต่างๆ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ถ้า คุณนะคะเป็นคนกลุ่มใดก็ตามในคลิปนี้ในเมื่อกี้ที่แพรพูดไปทั้งหมดนะคะ ก็คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ สามารถไปดูต่อได้เลยว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานพวกนี้มันไม่ตรงเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรสามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยจ้า หลายคนหลายกลุ่มสุดๆ งงไปเลยนะคะพลังมากนะอ่ะ มาต่อกันว่าจักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เอ้ย เอาเลยเหรออ่ะ เอาก็ได้นะคะ ออกมาจากขนาดนี้แล้วนะ เป็น4ถ้วยกับ2เหรียญนะคะ อ่ะThe World นะคะอ่ะต่อเลย เอ้าติดมือมาอีกแล้วนะคะ9ดาบแล้วก็เป็นคิงไม้ อะไรเอ่ย5ถ้วย1ไม้ Hierophant นะคะ Devil again and again and again วายคุณน้อง3ดาบค่ะอ่ะแถมอีกใบไป <laughs> Temperance นะคะเหมาะสมกับการปิดจบด้วย Temperance อะตลก อ่ะ ได้สำหรับเป็น8ถ้วยนะจ๊ะ โอเคเรามาเริ่มกันนะคะ สำหรับคุณนะคะสิ่งที่จักรวาลต้องการจะบอกนะ ใต้สำรับเป็น8ถ้วยนะคะ ดังนั้นน่ะทุกคน ทุกคนทุกคนทุกกลุ่มที่แพรพูดไปเมื่อกี้ค่ะ ในจังหวะเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่ใกล้จะจบเรื่องนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่ามันวิ่งวนอยู่ในหัวคุณหรือว่ากระตุ้นให้คุณเกิดพลังงานลบเกิดความกังวลเกิดความเครียดอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันกำลังจะจบแล้วนะในช่วงนี้ คุณอาจจะเป็นคนตัดสินใจจบมันด้วยตัวเองจัดการให้มันเคลียร์ด้วยตัวเองเลยหรือว่าเป็นคนที่พาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นหรือว่า เป็นคนใช้ความเด็ดขาดขั้นสุดในการจัดการให้มันจบอย่างจริงจังก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ เพราะฉะนั้นน่ะ ในระหว่างของการพยายามจะจบสถานการณ์นะคะแพรก็มองว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้นว่า ฉันน่ะปล่อยให้ตัวเองอ่ะวิ่งวนอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้มานานมากแล้ว หรือว่าปล่อยให้ไอ้เรื่องน่าปวดหัวเนี่ยมันมาก่อกวนจิตใจเราอ่ะมานานมากแล้ว ปล่อยให้มันมาครอบงำเราเหมือนกับว่าคุณนึกออกไหมว่าคนที่มันมีเรื่องเครียดวิ่งวนอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วมันคิดไม่ตกอ่ะ พลังงานมันจะแบบมืดมนอ่ะ มันจะแบบอึมครึมอ่ะ มันจะน่าเครียด มันจะแบบว่า มันจะไม่สดใสไม่เบิกบานอ่ะ นึกออกไหม นึกถึงคนที่มีความเครียดมากๆอยู่ในหัวสะสมอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเดินมาแล้วเขาทำหน้าเครียดอะเราก็จะรู้เลยว่าในหัวของคนคนนี้มันมีอะไรที่แบบ มันเครียดอะนะคะ แบบว่าพลังงานมาส่งออกมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวคุณน่ะ เมื่อมันถึงเวลาที่แบบว่ามันเกินจะทนแล้ว เหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากปล่อยให้ตัวเองอ่ะอยู่ในความเครียดหรือว่าอยู่ใน ไม่อยากปล่อยให้ตัวเองถูกไอ้เรื่องพวกนี้มาวิ่งวนอยู่ในหัวอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเหนื่อยกับการจะเครียดแล้วเหนื่อยกับการจะต้องมานั่งคิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอถึงตอนนั้นพอถึงขีดสุดของตอนนั้นน่ะ คุณถึงจะได้มาเริ่มรู้สึกแบบว่า ช่างแม่งเหอะทำให้มันจบๆไป หมายถึงว่าตัดจบเรื่องนี้สักทีทำให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจน เอาตัวเองออกมาอะไรเงี้ย หรือว่าหาทางออกแบบไปสู่ประตูบานใหม่เลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอคุณจบไอ้เรื่องนี้ไปได้เสร็จปุ๊บอะค่ะ แพรจะรู้สึกว่า ชีวิตคุณมันจะเหมือนแบบเริ่มต้นใหม่เลยอะคุณ จะแทบไม่รู้สึกเลยว่าแบบ ที่ผ่านมาเราอะจมอยู่กับเรื่องนั้นมานานมากแล้วจริงๆหรอเหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกว่าไอ้เรื่องนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราเสียเวลาไปกับอะไร ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าพอคุณหลุดออกมาจากก้อนนั้นแล้วอ่ะคุณจะถูก Higher Self อ่ะช้อนเข้ามาแบบว่าโอบอุ้มทันที เพื่อพาคุณไปสู่เส้นทางที่ใช่หรือว่า อยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่า Higher Self อ่ะรอจังหวะเวลาที่คุณจะพาตัวเองออกมา แล้วพอถึงตอนนั้น เขาก็จะเข้ามาเสียบทันที เข้ามาเสียบในที่นี้หมายความว่าจะจัดการสถานการณ์ทุกอย่างอ่ะหรือว่าจัดฉากอ่ะให้คุณได้ไปอยู่ในจุดเริ่มต้นที่ตัวเองควรจะอยู่หรือว่า ไปอยู่ในที่ของตัวเองจริงๆที่จะทำให้ตัวคุณได้เปล่งประกาย หรือว่าเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ของคุณสักทีแบบที่คุณควรจะเป็นตาม soul plan ของคุณได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องเครียดเรื่องความกังวลของคุณในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสของการที่คุณรู้สึกว่าเราเจอทางออกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนยังมีความลังเลใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทิ้งความลังเลนั้นไปได้เลย แล้วก็จัดการตามแรงผลักในใจหรือว่าความคิดแรกความคิดเดียวที่คุณคิดออกนั่นแหละนะคะ ถ้าคิดออกแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำได้เลยนะคะ มันจะจบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณยังมีความลังเลอยู่หรือว่ายังรีรอไปมากกว่านี้ ทุกอย่างก็จะยิ่งช้าค่ะ เหมือนกับว่า Higher Self เขารอจังหวะอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ขอแค่คุณพาตัวเองออกมาให้พ้นจากตรงนั้นก่อน แล้วที่เหลือเขาจะจัดการเองทั้งหมดนะคะ แม้กระทั่งเรื่องการสมดุลพลังงานของคุณเองก็ด้วยอะไรเงี้ย เขาจะจัดการทุกอย่างเหมือนกับว่าจะจัดสถานการณ์นะส่งเข้ามาหาคุณให้มันเจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่อะไรที่แบบว่าโลกนี้มันก็มีเรื่องดีๆอยู่นะ หรือว่าผู้คนที่แบบเป็นคนดีอ่ะมันก็ยังมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะจัดฉากจัดสถานการณ์ต่างๆ เข้ามาหาคุณเพื่อที่ว่าจะช่วยดึงพลังงานดีๆของคุณกลับขึ้นมา เหมือนเดิมเหมือนตอนก่อนที่จะเจอไอ้ปัญหาจุกจิกนั่นที่แพรบอก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องที่เขาจะพยายามช่วยดึงพลังงานของคุณอ่ะ ก็จะดำเนินต่อไปจนกว่าพลังงานของคุณจะ กลับขึ้นมาเป็นพลังงานที่แบบ ที่เป็นบวกที่เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็มีความเสถียร หรือว่าอย่างน้อยก็มองโลกให้มันสวยงามมากกว่านี้ขึ้นอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกสักยกไป มาต่อนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรอีกนะ ต่อเป็นอัศวินถ้วยนะคะ เจ็ด เอ้ย สองไม้ สองไม้ ใจเย็นคุณน้อง สองไม้ ควีนดาบนะจ๊ะ 10ดาบ ขยายเป็น6เหรียญ ก็5ดาบ โอ้ย sorry แล้วก็1เหรียญ ก็9ไม้ ก็8ไม้นะคะ โอ้ Wheel of Fortune จ้า แล้วก็ปิดท้ายเป็น6ดาบนะคะ ขอขยาย6ดาบ1ใบ เป็น ควีนถ้วย ใต้สำรับ เป็น ว้าย 10เหรียญคุณพี่ 10เหรียญ 10เหรียญแล้วว้ายทำไม 10เหรียญอันนี้นะคะ ความจริงแล้วว่า10เหรียญนะมันไม่ได้ตีความเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางกายภาพอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ตีความถึงในเรื่องของวัตถุทางโลกอย่างเดียวเนาะ10เหรียญในที่นี้อะอย่างในภาพนี้คุณก็จะเห็นเลยในเรื่องของ <laughs> เด็ก ตาเหลือก เออ ช่างมันนะคะ หมายถึงว่าเป็น feel แบบอยู่กันพร้อมหน้าเป็นความอบอุ่นในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสามารถตีความเป็นไอ้นี่ได้อีกนะ เป็นเหมือนกับว่า เป็นการแลกเปลี่ยน energy ที่ดีอ่ะ เป็น feel อบอุ่น เป็นความอบอุ่นทางใจอ่ะ เติมเต็มทางจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มี energy แบบ มีเรื่องจุกจิกกวนใจอ่ะ คุณจะไม่สามารถดึงพลังงานความอบอุ่นภายในใจแบบ คุณจะไม่สามารถสัมผัสสิ่งนั้นได้นึกออกไหมไอ้สิ่งนั้นก็คือไอ้ความอบอุ่นภายในใจ หรือว่าเป็นความสงบสุขปิติสุขอะไรต่างๆอ่ะเออคุณจะไม่สามารถดึงมันขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณพาตัวเองออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วถูก higher self ช้อน เหมือนกับว่าโอบรับ เรียบร้อยแล้วอะค่ะ คุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นนะคะ ความรู้สึกของการแบบว่า เออ มันอิ่มเอิบในใจ มันสงบ มันดูมีความร่มเย็นต่างๆ อยู่ภายในอะไรอย่างนี้ อย่างบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณเพิ่งจบเรื่องนั้นมาใหม่ ๆ แล้วสถานการณ์มันยังมีบางอย่างให้คุณสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าให้คุณใช้ชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยว Higher Self เขาก็จะจัดสถานการณ์อะไรให้คุณเจอเอง เพื่อแบบว่าดึงพลังงานคุณให้ขึ้นมาเป็นพลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณจบสถานการณ์นั้นได้แล้วก็ คุณอาจจะยังไม่เห็นทางเดินต่อไปเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ แต่ว่าคุณจะมองเห็นแล้วว่าอะเราอะ มีความคิดอยากจะทำนั่นนี่ หรือว่ามีแรงผลักดันภายในใจที่บอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรายังมองไม่เห็นว่าเราจะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จดความคิดนั้นไว้ก่อนก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้รับแผนการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ในระหว่างที่ รอให้ Higher Self เขาจัดฉากจัดสถานการณ์เพื่อ boost พลังงานคุณขึ้นมาก่อน พอคุณถูกดึงพลังงานบวกบวกขึ้นมาได้จนมีความแข็งแรงมีความเสถียรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คุณถึงจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี้ยก็คืออันนี้อันนั้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ในช่วงที่พลังงานของคุณถูกดึงขึ้นมาจนเสถียรแล้วอะค่ะ มันจะมีฮึบหนึ่งที่คุณอาจจะเจอปัญหาเดิมซ้ำอีกรอบ ปัญหาเดิมก็คือไอ้ปัญหาที่คุณเพิ่งพาตัวเองออกมานั้นน่ะ คุณอาจจะเจอมันเข้ามาซ้ำอีกรอบเพื่อเหมือนกับว่า recheck ให้ Higher Self เขา recheck ว่าตอนเนี้ยเขาอะดึงพลังงานของคุณกลับขึ้นมาแบบว่า จนดีแล้วจนแข็งแรงมั่นคงแบบวางใจได้แล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังถ้าเกิดว่าคุณแบบเจอปัญหานั้นแล้วมันกลายเป็นปัญหาสำหรับคุณอีกครั้งหนึ่งก็หมายความว่าเขายังดึงพลังงานของคุณมาไม่พอนะคะ เขาก็จะจัดสถานการณ์ต่างๆ เพื่อดึงพลังงานของคุณขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่ามันจะพออ่ะเออมันเหมือนกับว่าต้อง recheck อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่าถ้าคุณสามารถผ่านไปได้ง่ายๆหมายถึงว่าตัวเราอ่ะมีพลังงานที่เป็นบวกแล้วก็เสถียรแล้วอะไรอย่างนี้เนาะถ้าคุณเจอสถานการณ์นั้น มันก็จะเหมือนกับว่าคุณอ่ะเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว แล้วคุณก็จะมองว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็ก ซึ่งคุณสามารถผ่านไปได้แน่นอน แล้วพอคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ มันก็จะผ่านไปได้ง่ายๆไง เออ นะคะ ประมาณนั้นเนาะ พอคุณผ่านมาได้แล้ว เขาก็จะรู้แล้วว่า อ่ะ โอเค ตอนนี้ Higher Self เนี่ยได้ boost พลังงานของคุณขึ้นมาถึงในขีดที่ว่ามันโอเคแล้วมันดีพอแล้วคุณพร้อมแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเรื่องที่เป็นปัญหาสำหรับคุณอ่ะ มันก็จะไม่นับเป็นปัญหาของคุณอีกต่อไปแล้วนะ ถ้าใครที่เหมือนกับว่า มีเพื่อนที่บาดหมางหรือมีอริ มีคนที่แบบว่าไม่ถูกกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นไปได้สองทางก็คือคุณจะถูกจัดสรรให้ได้ไปใช้ชีวิตใหม่อาจจะย้ายที่ไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปเจอคนกลุ่มใหม่ที่เข้ากับคุณได้มากขึ้น หรือว่ามันจะมีสถานการณ์บางอย่างก็ได้ที่แบบพลิกผันทำให้คนนั้นน่ะ คนกลุ่มนั้นที่เขาอริกับคุณหรือว่าเคยเข้าใจผิดกันหรือว่าเคยแบบบาดหมางกันอะอะไรเงี้ย มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเขานะคะ จนมันจะเปลี่ยนอีท่าไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคุณทั้งคุณและเขามันจะกลับมา merge กันได้ในที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเป็นการรวมทีมที่ดีต่อกันได้ในที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่าทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดีนั่นแหละนะ เหมือนกับว่าอะไรที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหาในชีวิตอะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหรือว่าไปสู่อะไรที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดของปัญหานั้นๆนะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนอันเนี้ยจะขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณว่าคุณคิดบวกได้แค่ไหนหรือว่าเปิดรับความเป็นไปได้ในจักรวาลนี้ได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เปิดรับความเป็นไปได้คืออะไรนะคะ เปิดรับความเป็นไปได้ก็คือคุณต้องเชื่อก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อในโลกใบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นปกตินะคะ ไม่ได้มีความบังเอิญอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ก็คือทิ้งไปนะคะ มันคือความคิดปิดกั้น ไอ้คำว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่ายากเกินทำไม่ได้หรอก เป็นจริงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยค่ะ ทิ้งไปได้เลยนะคะ กระจอก เฮ้ย มันหมายถึงว่าความคิดนั้นน่ะ ทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว พอคุณทิ้งความคิดนั้นได้จริงๆอ่ะ นั่นแหละเท่ากับว่าคุณอ่ะเปิดรับอะไรที่มันเป็นความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของทั้งจักรวาลเนี้ยนะคะ ประมาณนั้น มาขอคำแนะนำปิดท้าย3ใบค่ะ Queen ไม้นะคะ10ไม้ เออ เอาสิ The Sun นะคะ การันตี ขออีกหนึ่งใบไป จุกจุกจ้า King ดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นไร Emperor ขึ้นมาอีกครั้งนะจ๊ะ อ่ะ ก็ชัดนะคะ ชัดแล้ว เน้นในเรื่องของการเปิดใจรับจริง ๆนะคะ ถ้าคุณยังมีความคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่อ่ะ อันนั้นอ่ะ ก็คือคุณอ่ะ ดึงสิ่งนั้นให้อยู่กับคุณ หมายความว่า ถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ นึกออกไหม เออ เธอถึงได้พูดไงว่าให้ทิ้งความคิดเหล่านั้นไปนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่ามันจะดูเป็นไปได้ยากแค่ไหนสำหรับคุณอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ พอคุณมีพลังงานเสถียรแล้ว แล้วก็คุณมีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองมากพอแล้ว ต่อจากเนี้ยคุณก็จะสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรอย่างนี้ทำได้ทุกอย่างตามแรงผลักดันในใจของคุณนะคะ เพราะว่าในจังหวะที่คุณถูก Higher Self ช้อนแบบเสียบเข้ามาเพื่อปรับสมดุลพลังงานคุณนะอันนั้นน่ะก็คือการอุ้มคุณมาสู่จุดสตาร์ทของภารกิจนะคะ หรือว่าพาคุณมาอยู่ในจุดที่เป็นแบบที่ที่ใช่ของคุณแล้วอะ่ะ เพื่อให้คุณได้เปล่งประกายอะไรเงี้ย แบบว่าเดินหน้าต่อไปอย่างเฉิดฉายนึกออกไหมเออนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คือคุณไม่ได้มีอะไรต้องห่วงแล้วนะคะ ทุกอย่างคุณจะจัดการได้ให้เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ แบบเยอะมากๆนะคะ boost energy ความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาให้เยอะให้มากที่สุดนะคะ ถ้าความคิดอะไรที่คุณรู้สึกว่า เป็นความคิดของคนกระจอกกระจอกอะ่ะ ให้ทิ้งไปเลยนะคะ หยิ่งผยองนะคะหยิ่งผยองเข้าไว้นะทุกคน ให้เชื่อว่าแบบว่าเออเราทำได้ทุกอย่างแหละในโลกใบนี้นะคะ ให้เชื่อในตัวเองเยอะๆ ความคิดของคนกระจอกเหรอแพรไม่ได้จะเหยียด แต่ว่ามันไม่มีคำไหนจะอธิบายได้ดีกว่าคำนี้นึกออกไหมอะเหมือนกับว่าถ้าคุณดูละครนะแล้วคุณเห็นตัวละครหนึ่งที่มันแบบไอ้นั่นก็ไม่กล้าไอ้นี่ก็กลัวไอ้นั่นก็กังวลไอ้นั่นก็เป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยแบบ นึกออกไหมเป็นความคิดแบบปิดกั้นตัวเองไม่ให้ทำอะไรได้เลยสักอย่างอะ่ะเออไม่เชื่ออะไรในตัวเองเลยสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ย ทุกคน เออ มันเป็นคนกระจอกกระจอกอะ่ะ เข้าใจไหมถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นอยู่นะคะ ก็รีบทิ้งมันไปเลยนะคะ แล้วก็ boost energy ความเชื่อมั่นความมั่นใจในตัวเองให้เยอะๆให้เชื่อว่าตัวเองอะทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเราอยากทำจริง ๆ หมายถึงว่าถ้าเราต้องการจะทำแล้วเราพยายามกับมันจริงๆอะก็คือทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็คุณได้รับการดูแลจากจักรวาลจาก Higher Self เพราะฉะนั้นนะคุณจะได้รับการนำทางที่แบบว่า โคตรจะชัดเจนอะเออ ถ้ามีแรงผลักดันภายในใจเกิดขึ้นให้คุณทำอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ย ก็ให้ทำไปเลยนะคะ ยิ่งมี passion กับอะไรมากๆอะเออ ยิ่งต้องรีบทุ่มแรงทำกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ส่วนใครที่มาขัดขวางหรือใครที่เข้ามาเบรกคุณอะไรเงี้ยก็ทิ้งไปนะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดเหล่านั้นนะคะ เขาแค่พูดออกมาด้วยบรรทัดฐานหรือว่าความคิดพื้นฐานแบบเก่าๆในตัวของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เขาอยากพูดก็ให้เขาพูดไปนะคะ เรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่ เราจะทำอะไร เราตั้งใจจะทำอะไร ความสามารถเรามีแค่ไหน และเราก็รู้ดีว่าเราทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ย แข็งแรงนะคะ เข้มแข็งไว้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ก็จบแล้วแต่โอ้โห เออ วันนี้ก็จบแล้วแหละทำไมพลังงานมาดูแบบไม่ยินดียินร้ายอะไรแบบไหวไหลเบาๆ แล้วก็เชิดเชิดอะไรประมาณนั้นนะคะ เออนะทุกคนก็สู้ๆนะคะแพรเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการแบบเดินไปข้างหน้าเนาะเพื่อเข้าสู่เส้นทางที่ใช่จุดยืนที่ใช่ของเราเราจะได้สดใสเบิกบานเจิดจรัสในที่ที่ใช่ของเรานะจ๊ะ วันนี้ก็ไปแล้วโชคดีนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า